เรามาอยู่กันกับเกม เอ่อ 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 <laughs> ญาติญาติของ Exit แปด นะคะ เคยเล่นกับน้องมาแล้ว ก็คือโรงแรมพิพิธภัณฑ์แล้วก็โรงเรียนนะคะ วันนี้มาเล่นท่อระบายน้ำรีโบทเดี๋ยวมันเลือกให้ <laughs> วันนี้เมฆไม่มานะคะ ไม่เคยว่างให้เลยช่วงนี้ มันเห็นเรียนสำคัญกว่าเกม ซึ่งก็ถูก <laughs> มันทำถูกแล้วอะ เราก็มาคนเดียวเลยนะคะ เอ่อ เกมนี้ก็คือหาสิ่งผิดปกติ ภาพไม่โหลดนะคะ ใจเย็นๆนะ จะจำสภาพแวดล้อม คล้ายๆเกม Exit แปด ถ้าใครไม่เคยดูเกม Exit แปด เนี่ย จะเป็นเกมที่เดินไปในทาง เขาเรียกว่าอะไรนะ สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ถ้าเราเจออะไรผิดปกติเนี่ย ก็ให้เราเดินกลับไปทางเดิมก็คือทางนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ให้เราเดินไปข้างหน้าก็คือทางนู้นเนาะ ทีนี้ ไอทางแรกเนี่ย มันจะไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ เวลาเริ่มเกมมา มันจะให้เราจำว่ามันมีอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตบ้างนะคะ <laughs> จำคนเดียว ขนาดจำสองคนยังแทบจะไม่ผ่าน ฉันว่าจำคนเดียว My God มีลูกกงโหที่จะจำไฟไม่นับได้ป่าวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่นับฝั่งนู้นแล้วกันเนาะที่เดินเลี้ยวมา หนึ่ง สอง ท่อนะคะ สาม ข้างหน้ามีสี่ น่าจะมีห้านะ ห้า แล้วก็หกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเลี้ยวโค้งนู้นไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะนับว่าเราเดินผ่านไปแล้ว เอาไว้ก่อน มี gravity นะ gravity gravity เนี่ยจะมีแค่ทางขวามือนะคะ ถ้าเราเดินมา ขวามือมีสามอัน มีกลมๆ ตัวหนังสือ แล้วก็ตัว แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ตัวหนังสือเหมือนกัน <laughs> ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีท่อสามท่อก่อนอันดับแรก แล้วก็มีป้ายคำเตือนอะไรสักอย่าง แล้วก็มีไอ้เบอร์เกอร์ชูนิ้วโป้ง ใช่เบอร์เกอร์ไหมวะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แม็กนะคะ เพราะว่าเป็นแม็กกับหัวนั่นเอง อืม แล้วระหว่างกราฟฟิตี้เนี่ยเราก็จะเจอประตูที่มีลูกบิดอยู่ด้านขวามือ แล้วก็ตรงนั้นมีประตูนึงลูกบิดอยู่ด้านขวาเหมือนกัน อันนี้ก็ลูกบิดอยู่ด้านขวา สี่ ห้า หก โอเคได้ละ ท่อ ท่อมี เออ มีไอ้นี่สีชมพูจะเอียงๆหน่อย ทุกอันเอียงหมดอะ เอียงขวา เอียงซ้าย แล้วก็เอียงขวา ท่อนี่ยาวเลย ข้างบนมีสองท่อ สามท่อ อืม มาเลี้ยวตรงนี้ อันนี้ก็มีท่อเหมือนกัน ไอ้ตะแกรงข้างบนนี่มีสองที่นะคะ มีตรงนี้กับตรงเกือบสุดปลายทาง อ่ะทีนี้ลืมได้ <laughs> สุดทางเดินวันนี้จะมีสามท่อเหมือนกันนะคะ เหมือนตอนข้างข้างเริ่มเลย ข้างเริ่มคืออะไรวะ เออ เอาเป็นว่าตอนเริ่มก็มีสามท่อเหมือนกัน อ่ะ เริ่มนับอันที่หนึ่งนะคะ มา เมื่อกี้มันนับเป็นศูนย์มั้งใช่ไหม เอิ่ม อ่ะ มีลุงเดินมาแล้ว หนึ่ง อันนี้มีสาม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวดูลุงก่อนนะ ลุงผิดปกติป่ะ เฮ้ย แอมไม่ได้ดูแล้วลุงถือเนี่ยป่ะ ลุงมันถือไม้กางเขนอะ ตอนที่มันมา <laughs> แล้วเห็นนานแล้วแหละแล้วไม่ได้ดูอะ นี่ตกกะปินะคะ อันนี้ก็ตกกะปิ ทุกอย่าง ทุกอย่างล้วนเหมือนเดิม ทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าไอ้ตอบปกติ ถ้าลุงมันถือไม้กางเขนอยู่แล้วนะ อ่ะ เรียบร้อยลุงมันไม่ได้ถือไม้กางเขน ไอ้บ้าเอ้ย โห นี่ไง ลุงไม่ได้ถือไม้กางเขน คงจะถือไม้กางเขนทำไมล่ะ แล้วไอ้นี่กองไอ้อะไรอะ เออ ไม่น่ามีอะไร แต่ว่าตอนแรกมันไม่มี ลุงอะ เมื่อกี้ถือไม้กางเขนมาทำไมก่อน เออ เศร้าจังเลย ผิดปกติก็ต้องวิ่งกลับมานะคะ เอิ่ม สาม เดี๋ยวดูลุงก่อนเลย มันเล่นเราตั้งแต่แรกเริ่ม ไม่มีอะไรนะ ลุงเหมือนเดิม เบอร์เกอร์ยกนิ้วโป้งเหมือนเดิม เออ แต่ไฟไม่เหมือนเดิม เอียงทำไมก่อน ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมรู้สึกไฟกระพริบ หรือเอฟเฟกต์วาร์ปเฉยๆ ต้องเดินให้ถึงเก้านะคะ ทำไมลุงไม่มา ทำไมลุงไม่มาตามนัด มาแล้วนะคะ ระหว่างรอลุงเดินมา นี่ไง พาแม่งเขนมาอีกแล้ว โอ้โห เอามาไล่ใครเหรอ แล้วไล่กระดกลิ้นทำไมก่อน อันนั้นมันไร่เป็นที่นาที่สวน อะไรวะ <laughs> ที่ดิน ลุงมาไวแฮะรอบนี้ หน้านิ่งๆ สไลด์ไปเงียบๆ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่นิดเดียว กราฟฟิตี้ก็เหมือนเดิม ตะแกรงก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะมีตรงนู้นเป็นหก แกงข้างบน หนึ่ง สอง เท่าเดิม ประตู ฝั่งนี้สอง ฝั่งนู้นหนึ่ง เท่าเดิมนะคะ น่าจะปกตินะ ดูไม่มีอะไรผิดแปลกไปเลย แค่นี้ก็ยังยกนิ้วโป้งเหมือนเดิม นี่ก็เป็นรูปอะไรไม่รู้เหมือนมิซาเอะ เหมือนเดิม น่าจะปกติ อ่า ปกติ อ๋อย มันเอซี่ เออ ไม่ได้ไม่ได้ อย่าพูด มันเป็นลางไม่ดี ดูไม่มีอะไรนะ ขอสังเกตใกล้ๆหน่อย เผื่อมองไม่เห็น <laughs> แต่ก็ดูปกติดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ก็ ก็ดู ก็ดูปกติอะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม มิซาเอะเหมือนเดิม เฮ้ย มันมีเสียงอะไรป้าเมื่อกี้ ทำไมได้ยินเสียงประตูวะ เสียงดังปั้งเลย อ้าว อ๋อ ไม่ได้เสียงประตู แต่ปั้งเหมือนกันไปดีกว่า แล้วเมื่อกี้สักพักเลยนะเว้ยกว่ามันจะดังอะ คือ คือรอนานมากอะ ถ้าไอ้วิ่งไปก่อนก็คือจบ ไม่รู้ ไม่เห็น เรานึกว่าลุงไม่มาฮะแหละ นึกว่าลุงจะไม่มาตามนัดซะแล้ว ไอ้ท่อนี้สามอันนะ ขอไปสังเกตลุงใกล้ๆก่อน ปกตินะลุง อย่าทำตัวแปลกๆ อืม ไม่น่ามีอะไร คิดว่านะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไฟก็เท่าเดิม ลืมดูเบอร์เกอร์โชว์นิ้วโป้ง เหมือนเดิม แต่ตรงนี้มืดแปลกๆ ไม่น่า คิดไปเอง อ่ะ คิดไปเองจริง ชวบ อืม ดูจากป้าย ดูจากประตู ทุกอย่างดูปกติ หนึ่ง สอง อืม ดูไม่มีอะไรผิดแปลกนะคะ ลุง ลุงแปลกหรือเปล่า ลุงไม่แปลก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันดูปกติอะ <laughs> ทุกอย่างมันดู ปกติ สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่น่ามีอะไรแปลกปะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเถอะ นะ เจ็ดแล้ว พอมาไกลๆแล้วกลัวมากเลยเนี่ย อู้ เห็นชัดๆเลยเข้าไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวมันไม่ดีเทค ไปดีกว่า <laughs> แปดแล้ว มับ อุ๊ย แต่ครั้งนี้ลุงมาไว ไอ้การมาไวมาช้าของลุงนี่มันเป็นอโนมาลีป่ะวะ <laughs> มันก็ดูไม่เป็น บางทีมันก็ดูเป็น ปกตินะ กระเป๋าก็สีเดิม ไม่มีอะไร สองท่อเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไฟก็เท่าเดิม ท่อก็เท่าเดิม กราฟฟิตี้ กราฟฟิตี้ก็เหมือนเดิม เออ ประตูขวา ไอชูนิ้วโป้ง มิซาเอะ เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ก็สามอัน เอ๊ะ จริงปะเนี่ย จริงไหม ไม่อยากเริ่มใหม่แล้ว เก้า เก้าแล้ว สุดท้าย สุดท้ายแล้ว แล้วพอไม่มีอะไรปุ๊บก็หลอน เริ่มหลอน ลุงถือไม้กางเขนให้หน่อยได้ไหม มันจะได้ดูง่ายๆอ่ะ ลุงปกติอ่ะ โอ้โห แล้วลุงนั่นปกติซะด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ป้ายเอียงเหมือนเดิม ประตูลูกบิดขวาเหมือนเดิม มิซาเอะ เหมือนเดิมอ่ะ หัว กราฟฟิตี้อ่ะ กราฟฟิตี้ก็เหมือนเดิม แย่แหละ <laughs> มันดูปกติอะนะคน แล้วทีเนี้ยอะก็จะแบบ เอ๊ะ มันใช่ไหมนะ <laughs> แต่ว่ามันปกตินะ ชึบ อ้าว ไม่ถึงสิบห้านาทีบอกไว้ก่อน แต่ที่สิ้นสุดไม่ดีเพราะว่าผิดไปทีนึงนะคะ เย้ ระดับน้ำเริ่มขึ้น พบบันไดเก่า แต่ อะไรวะ เฮ้ย ใครมาจับขาฉัน เกิดอะไรขึ้น อะไรอะ ทำไมเป็นรูปลิฟต์อะ อ๋อ ไม่ได้เจอลิฟต์เพราะว่า เพราะว่าผิดไปรอบนึงนะคะ มันก็เลย <laughs> เอาหน้าผ่านแล้วกันนะคะ <laughs> ก็ผ่านแหละ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้แบบ ไม่ได้คลีน ไม่ได้เคลียร์อะไรเงี้ย ถ้าใครชอบเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นเกมอะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
In this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just.